สวัสดีครับนักศึกษาครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นคลิปวิดีโอของบทที่ เจ็ดทับสาม แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า คลิปวิดีโอบทที่ เจ็ดทับสาม คืออะไรนะครับก่อนอื่นนะครับเราได้พูดไปถึงนะครับคลิปวิดีโอของบทที่ เจ็ดทับสอง นะครับ พูดถึงเกี่ยวกับชนิดของคลื่นกลไปแล้วนะครับว่าคลื่นกลแบ่งออกได้เป็นสองชนิดหลักๆนะครับก็คือคลื่นตามยาวและคลื่นตามขวางนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับลักษณะการสั่นของคลื่นนั่นเองนะครับว่าจะสั่นขนานหรือสั่นตั้งฉากนะครับถ้าใครยังไม่รู้นะครับกลับไปดูได้ในคลิปของบทที่ เจ็ดทับสอง นะครับสำหรับบทที่ เจ็ดทับสาม นะครับจะพูดถึงเกี่ยวกับองค์ประกอบของคลื่นกลบ้างนะครับถ้าเรามีคลื่นลักษณะนี้อันนี้คือคลื่นอะไรนะครับ คลื่นตามยาวหรือตามขวางเอ่ย มันถูกต้องแล้วครับมันคือคลื่นตาม ขวางเพราะว่าอะไรครับทิศทางการสั่นของอนุภาคเป็นไงครับสั่นขึ้นลงแต่คลื่นเคลื่อนที่นะครับไปทางขวามันตั้งฉากกันมันก็เลยกลายเป็นคลื่นตามขวางถ้าเราหยุดเวลาแล้วก็นำมามาวาดนะครับอ่า เป็นคลื่นในสามมิตินะครับแล้วเราก็ ดู cross section เฉพาะตรงนี้นะครับดูตำแหน่งนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับในแนว แกน x นะครับเราเพราะเป็นกราฟนะครับแกน x ก็คืออะไรครับ แกน x คือ ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งในในใน ตำแหน่งนะครับแล้วก็แกน y ก็คือการกระจัดนะครับในแนวแกน y สังเกตเห็นว่านะครับ เราลากนะครับใน แกน x นะครับผ่านจุดกึ่งกลางนะครับ ครึ่งหนึ่งจากจุดสูงสุดถึงจุดต่ำสุด กลางถึง ระยะที่ การกระจัดที่มากที่สุดนะครับของคลื่นหรือของตัวกลางนะครับเราเรียกระยะนี้ว่าระยะ amplitude หรือระยะ A หรือระยะอะไรครับการกระจัดสูงสุดนะครับของอนุภาคที่สั่นนะครับเนาะ แล้วนอกจากนี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับตรงข้างบนเนี่ยครับ เราจะเรียกมันว่ามันเป็นคล้ายๆสันเขื่อนนะครับแต่อันนี้ก็คือเป็นคลื่นก็เลยเป็นสันคลื่นนะครับ สันคลื่นนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยครับมันถ้าเรานอนหงายนะครับอ่านอนคว่ำนะครับลักษณะเขาคล้ายๆกับท้องนะครับท้องของเราเราก็เลยเรียกว่า ท้องคลื่นนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ระยะจากสันคลื่นถึงสันคลื่นนะครับเราจะเรียกว่า ความ ยาวคลื่น นะครับหรือภาษาอังกฤษก็คืออะไรครับ สัญลักษณ์ก็คือตัวแลมดาแลมดาคือความยาวคลื่นนะครับจะเป็นจากตำแหน่งตรงสันคลื่นถึงสันคลื่นหรือว่าจากท้องคลื่นถึงท้องคลื่นก็ได้นะครับหรือจะเป็นตำแหน่งที่เป็นไงครับที่คลื่นกำลังเคลื่อนที่ลงนะครับ ตำแหน่งนี้ไปจนถึงไหนครับตำแหน่งที่คลื่นกำลังเคลื่อนที่ลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือนะครับเป็นความยาวคลื่นทำไมถึงเป็นความยาวคลื่นครับ เพราะว่า เป็นตำแหน่งที่มีเฟสเป็นไงครับ เท่ากันนะครับ โดยที่ความยาวคลื่นหน่วยของมันจะเป็นอะไรครับ เป็นหน่วยของความยาวก็คือเมตรนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ยังจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่ เรานะครับ จะต้องรู้นะครับ สิ่งสิ่งนี้เราเรียกว่าเลขคลื่นนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือตัว k จะมีค่าเท่ากับสองพายส่วนแลมดานั่นหมายความว่าถ้าแลมดายิ่งเป็นไงครับ ยิ่งมีค่ามากๆนะครับ เลขคลื่นก็จะมีค่าน้อยนะครับ เป็น แปรผกผันซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับเนาะค่า k เราเรียกว่า wave number นะครับ หรือว่าเลขคลื่นนะครับ เนาะหวังว่าพวกเราจะเข้าใจนะครับ และมองเห็นถึงองค์ประกอบของคลื่นนะครับในคลิปนี้นะครับ ต่อไปนะครับถ้า เรียนกับผมแล้วไม่ทดสอบความเข้าใจนะครับ เราก็ถือว่าไม่ได้เรียนกับอาจารย์วิทยวัฒน์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เรามาทดสอบความเข้าใจบทที่ เจ็ด นะครับ คลื่นกลนะครับ ครั้งที่หนึ่งเนาะสแกน คิว อาร์ code นะครับ หรือถ้าสแกนไม่ได้ก็พิมพ์ ยู อาร์ แอล ข้างล่างนี้นะครับ จุดประสงค์ของการทำ Quiz นะครับ ก็คือเพื่อทดสอบความเข้าใจนะครับ ถ้าทำแล้วแล้วกดส่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมศึกษาความแม่นยำของตัวเองโดยการกดนะครับ view accuracy เราก็จะเห็นนะครับว่าเราทำถูกทำผิดอย่างไรนะครับทำด้วยตนเองนะครับ จะได้รู้ว่าตัวเองเข้าใจมากน้อยขนาดไหนนะครับ แล้วจะต้องอ่านหนังสือมาก หรือว่าทำความเข้าใจในบทเรียนเพิ่มมากขึ้นขนาดไหนนะครับเนาะเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปเรียนในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฟังก์ชันคลื่นครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ